9 800017 800017 ออกรางวัลที่5ครั้งที่80 628 217 628 217 ออกรางวัลที่5ครั้งที่81 509 035 509 035 ออกรางวัลที่5ครั้งที่82 125 507 125 507 ออกรางวัลที่5ครั้งที่83 982 189 982 189 ออกรางวัลที่5ครั้งที่84 463 325 463 325 ออกรางวัลที่5ครั้งที่85 437 656 437 656 ออกรางวัลที่5ครั้งที่86 615 044 615 044 ออกรางวัลที่5ครั้งที่87 524 300 524 300 ออกรางวัลที่5ครั้งที่88 206 258 206 258 ออกรางวัลที่5ครั้งที่89 012 323 012 323 ออกรางวัลที่5ครั้งที่90 691 643 691 643 ออกรางวัลที่5ครั้งที่91 754 763 754 763 ออกรางวัลที่5ครั้งที่92 548 880 548 880 ออกรางวัลที่5ครั้งที่93 762 306 762 306 ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่94 724 160 724 160